สวัสดีเพื่อนๆทุกคน สวัสดี FC ที่น่ารักนะคะ วันนี้คุณย่าจะพามา ผัดฉ่าหมึก กุ้งนะคะ วัตถุดิบของเราก็พร้อมแล้วนะคะ กุ้งหมึกเราก็นำไปลวกนะคะ นำไปลวกให้สุก ปานกลางนะคะ แล้วก็มี มะเขือเราก็ลวกนะคะ พริก กระเทียมพริก จินดาแดงโขลกหยาบๆแล้วก็มีกระชายใบมะกรูด เห็ดก็ลวกนะคะทุกคนแล้วก็มีพริกหยวก พริกชี้ฟ้าแดง แล้วก็ พริกไทยอ่อน ใบกะเพรา ใครจะใช้พริกเหลืองก็ได้นะคะ แต่ย่าไม่มีพริกเหลืองเนาะ มาค่ะมาลงมือผัดกันเลยนะคะ ใส่พริกแกงลงไปผัดเลยค่ะ เอาพริกลงไปผัดก่อนนะคะจะได้หอมๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำเนี่ย น้ำที่เราตำ อยู่ก้นครกนะคะ ใส่ลงไปเล็กน้อย ใส่กระชายค่ะ ผัดให้หอมเลยค่ะ จากนั้นก็ปรุงเลยค่ะ ผงนัวเนาะ ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย รสดีใส่แล้วรสดีค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลนิดเดียวค่ะ พริกไทยป่น เพิ่มความเผ็ดร้อน คุณย่าชิมดูก่อนเนาะ ลืมน้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลาไปหน่อยนึง ใส่มะเขือค่ะ ใส่เห็ดค่ะ ใส่หมึกกุ้งลงไปเลยค่ะ ทุกอย่างเราลวกสุกแล้วนะคะทุกคน หอมมากเลยค่ะ หอมกระชายเตะจมูกเลย ถ้าใครชอบผัดมีน้ำก็เติมน้ำได้นะคะ แต่ย่าก็ไม่เติมนะคะ เอาแค่นี้เนาะ จากนั้นเราก็ใส่ใบกะเพราค่ะ หรือใบกะวานเนี่ยใส่ลงไปเลย ผัดไฟร้อนนะคะ ไฟแรง พอใบกะเพราสุกเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ใบกะเพราเราสุกแล้วนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ มาทานด้วยกันนะคะทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อ การสนับสนุนนะคะ ฝาก FC ทุกคน วันนี้คุณย่าก็ขอให้เพื่อนๆ โชคดีปีใหม่นะคะ รวยๆ ต้อนรับปีใหม่นะคะทุกคน น่ากินไหมคะ ถ้าเราใส่พริกเหลืองก็จะสวยงาม อันนี้เราไม่มีพริกเหลืองเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะ วันนี้คุณย่าก็ขอตัวจบคลิปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ